ว่าทอดขมมันบ่แม่นเด้ มันสิโดนได้ เพราะมันเลยขม
มาลูกหลานกินข้าว
มันข้าวกับหยังบอกลูกหลานเนาะ
ดักแด้ ไข่ ถ้าถามกูอีกเด้อ ไข่กูกินแล้วเด้อ กะป่น ลวกผัก
ลวกกุ้งอ่อนจ้ะ อาซิโกะ สวัสดีเด้อ ออปโป ออปโป สวัสดีค่ะ ทักทาย ป่นจ้ะ อาซิโกะ อาซิโกะบ้านเขา ใครมาทางนี้ฟ้ากินเนาะ ดักแด้ค่ะ เนื้อ บ่ได้ป่นไข่กินแต่โดนเหรอ เนาะแม่
บักพริกแห้ง
ป่น
ป่นใส่บักพริกแห้ง
ยำดีๆ เด้อผักบุ้ง
ทำอาหารไม่ลงทุนเลยพะนะ ไป ลงทุนอีหยัง จะลงทุนเฮ็ดข้าวอันในนาก็พอแฮง ซื้อปุ๋ยซื้อหยัง ได้จังว่าสิบ่ลงทุน
ก็กินอาหารบ้านๆ ติละเนาะ บ่ได้ไปกินอาหารภัตตาคาร สิไปลงทุนหยัง
อาหารไม่มีลงทุนเลยว่าซั่น เฮ้ย สิไปลงทุนอีหยัง ก็จะบอกว่าลงทุนดักแด้ 100 เด้เนี่ย
เออ
100 เด้นี่ดักแด้น่ะ
ไข่ก็แพงเท่าใดวะติ
มันก็ไม่กินอาหารแต่ละอย่างไม่ลงทุนพะนะ ลงไปแต่หนึ่ง ลงไปแต่อันเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพิ่นปุ๋ยซื้อข้าวซื้อน้ำ ไถนาไถหยัง ลงทุนมาพอแฮง ได้ บ่มีสิให้ซื้อสเต็กติมากิน แซ่บบ่ดักแด้ บอกลูกหลานดู
แซ่บ
ป่นก็แซ่บเลย
พุ้นน่ะ ผงคำเขาค่ะ
ดักแด้เนาะ ป่นก็แซ่บเลย
ผักบุ้งอ่อนอ่อน ผักบุ้งถืกฝน มื้อนี้ถ่ายทั้งข้าง ก็ได้หันหน้าเว้า โอ้ย มันเหมือนนะป่น
รสดี
กินเลย กินเลย บ่ทันบกอยู่ ย่านมันรอบเดิกพุ้นล่ะ
กูก็บ่ทันบกดอก กูนำลงไป
กินข้าวหว่างบ่ายเนี่ย
ว่าคนกิน
กินอยู่วัดเมื่อวาน
ปู่เอ้ย กินข้าวแซ่บแซ่บ
<laughs> คนคิงลุกกัน
ผู้ลางคนก็แค่ไหนให้กู
ผู้นั้นก็แซ่บคือกันเด้ แซ่บทุกคาบ
ผู้ลางคน ผู้ลางแท้ก็ไปกินอากมื้อนี้กูแน่นแล้ว
ก็ว่าแน่นนั่นล่ะ เขาบ่ลุกมาหาให้กินอยู่นั่น ได้ยินว่าดักแด้จ้ะ
มื้อเช้าก็บ่ายมื้อแล้วนะแม่เนาะ มื้อเช้าก็บ๊ายบายแล้ว มื้อเช้าเฮ็ดหยังกินน่ะ
ย่านได้ทอดปลาส้มมาละมื้อเช้า ซื้อปลาส้มมาแต่เมื่อวาน ทอดเอามันยังแซ่บ กินมันๆ
ปลาตะเพียน ทอด
กับไข่ต้มมันก็แล้วก็บ่ต้มกับป่นเอา บ่นั่น
ป่นไข่
ป่นไข่ ไอ้นี่ก็จักหิวบ่หิว
ส่งเสื้อผ้าครับปั๊บ มื้ออื่นรถ
มื้ออื่นก็สินุ่งได้บ่ผู้เสื้อผ้าก็ได้ อิ่มแล้วแม่
อิ่มแล้ว ล้างมือ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ลงทุนอยู่เด้อ ดักแด้ 100 หนึ่ง